ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 136 นะครับณสำนักถังทางด้านกลุ่มสำนักถังเนี่ยที่กำลังจะไปช่วยทางด้านเสี่ยวหยาพวกเขานั้นก็ดีใจนะครับที่ก็มีผู้อาวุโสซ่งและผอ.เหยียนเศร้าเจอเนี่ยไปด้วยพร้อมกับก็ได้คิดว่ายังไงแล้วภารกิจครั้งนี้ต้องสำเร็จอย่างราบรื่นแน่นอนซึ่งทางด้านชายโถเนี่ยก็อยากไปด้วยละครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามในครั้งนี้ไปเปยนั้นจึงบอกไปว่าสถานการณ์ของสำนักถังนั้นชายโถนั้นรู้จักดีรายการสั่งทำอาวุธวิญญาณยาวไปอีกหลายปีอาจารย์เฉินคนเดียวนั้นทำไม่ทันหรอกและในบรรดาคนอื่นๆเนี่ยทางด้านชายโถนั้นก็สร้างอาวุธเก่งที่สุดแล้วซึ่งเปเปยนั้นก็คิดว่ามีชายโถนั้นดูแลภาพรวมอยู่เขานั้นถึงจะวางใจได้ชายโถเนี่ยก็เหมือนจะดีใจขึ้นมาล่ะครับพร้อมกับก็ได้บอกไปว่าตั้งแต่ก่อตั้งสำนักถังมามีคนคนหนึ่งที่วิ่งวุ่นข้างนอกตลอดทั้งปีงานในสำนักเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลยแต่คนคนนี้ดันมีความสามารถในการบริหารและมีพรสวรรค์ด้านวิศวกรวิญญาณเนี่ยสูงมากและชายโถนั้นก็คิดว่าบังเอิญคนผู้นี้ก็อยู่ในสำนักพอดีเลยชายโถเนี่ยก็หมายถึงวีเฮาล่ะครับจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็เดินเข้ามาพอดีวีเฮานั้นก็บอกไปว่าพี่รองเนี่ยท่านจะแทงข้างหลังข้าสิซึ่งชายโถนั้นก็คิดว่าสิ่งที่ข้าพูดนั้นไม่ใช่ความจริงหรือไงเปยเปยเนี่ยก็คิดเหมือนชายโถนะครับวีเฮาเนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยจากนั้นศิษย์พี่ใหญ่เปยเปยก็ได้บอกทางด้านวีเฮาไปว่าอีกอย่างวีเฮานั้นอยู่ในรายชื่อเฝ้าระวังของจักรวรรดิสุริยันจันทราอยู่ในสำนักหลบกระแสสักพักก็ดีเหมือนกันนะจากนั้นอาจารย์เฉินจือเวินเนี่ยก็ได้โผล่มาและก็คิดเหมือนกับทางด้านเปยเปยและวีเฮานั้นก็บอกอาจารย์เฉินจือเวินไปว่าภารกิจในครั้งนี้เขานั้นต้องไปให้ได้เพราะว่าทางด้านอาจารย์เซียวยานั้นไม่ใช่เพียงเป็นแค่ประมุขสำนักถังแต่ยังเป็นผู้มีพระคุณของทางด้านตนเองอีกการไปช่วยนางที่ลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นหน้าที่ของตนเองอยู่แล้วทางด้านอาจารย์เฉินเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกของทางด้านวีเฮาดีละครับแต่ทว่าเขานั้นก็ได้บอกไปแล้ววีเฮานั้นเริ่มจะขี้เกียจแล้วนะวีเฮานั้นก็ได้คิดว่าขี้เกียจอะไรกันเรื่องการฝึกฝนนะตนเองไม่กล้าละเลยและตอนนี้พลังวิญญาณก็ไปถึงคอขวดระดับ 80 แล้วทุกคนที่ได้ยินว่าระดับ 80 เนี่ยก็ตกใจกันเลยล่ะครับทางด้านอาจารย์เฉินนั้นก็คิดว่ามันก็ดีแต่ข้านั้นก็อยากจะถามเจ้าว่านอกจากวิญญาจารย์แล้วเจ้ายังมีอีกสถานะหนึ่งซึ่งมันก็คือสถานะอะไรซึ่งวีเฮาก็คิดไม่นานล่ะครับและก็รู้ว่ามันก็คือวิศวกรวิญญาณอาจารย์เฉินเนี่ยก็ได้บอกไปอีกว่าพลังวิญญาณของวีเฮาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมั่นคงก็จริงแต่ระดับวิศวกรวิญญาณกลับหยุดอยู่ที่ระดับ 7 มานานแล้วพร้อมกับก็ได้บอกวีเฮาไปว่าวีเฮานั้นต้องรู้ว่าคู่ต่อสู้จักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นจุดแข็งของพวกเขานั้นก็คืออาวุธวิญญาณและวิศวกรวิญญาณถ้าไม่สามารถท้าทายจุดแข็งที่สุดของคู่ต่อสู้ได้ล่ะก็แล้วเจ้าเนี่ยจะเอาอะไรไปชนะพวกมันล่ะซึ่งทางด้านวีเฮาเนี่ยที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับคิดเหมือนอาจารย์เฉินเลยล่ะครับพร้อมกับก็ได้คิดว่าตนเองต้องมีความก้าวหน้ามากกว่านี้ทางด้านอาจารย์เฉินเนี่ยก็ได้โยนพินเขียวให้ทางด้านวีเฮาไปวีเฮาที่ได้เปิดดูแล้วเนี่ยก็ถึงกับตกใจซึ่งนี่มันก็คือพินเขียวของการสร้างปืนใหญ่ระดับ 8 จากนั้นอาจารย์เฉินนั้นก็ได้บอกไปอีกว่า สร้างอาวุธวิญญาณระดับ 8 ชิ้นนี้ให้เสร็จภายใน 3 วัน ตนเองก็จะยอมให้อุยเฮาเข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ด้วยอุยเฮานั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับก็ได้ตัดสินใจไปยังห้องแลบทันทีและจากนั้นก็ได้เริ่มกางพินเขียวและก็ได้ยืนคิดวิเคราะห์ไปเรื่อยๆทางด้านซานสือชัยโถและเซียวเซียวเนี่ยทั้ง3คนนั้นก็พากันมาแอบดูละครับพร้อมกับพวกเขานั้นก็ได้คิดว่าปืนใหญ่ระดับ 8 ที่ทางด้านอาจารย์เฉินให้สร้างนั้นก็คืออาวุธวิญญาณที่ใช้การแยกสลายมิติสร้างพลังทำลายมหาศาลมากเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธวิญญาณที่มีพลังโจมตีเดี่ยวที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ว่ามันจะอยู่ระดับไหนปืนใหญ่สลายองค์ประกอบล้วนเป็นหนึ่งในอาวุธวิญญาณที่สร้างยากที่สุดและชายโถนั้นก็คิดไปอีกว่าแม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับ 9 อย่างอาจารย์เฉินเนี่ยตอนสร้างก็ยังต้องเปลืองแรงไปไม่น้อยจากนั้นอาจารย์เฉินจือเวินเนี่ยก็มาเห็นทั้ง3คนละครับทางด้านอาจารย์เฉินก็ได้บอกทั้ง3คนไปว่าความจริงแล้วที่ตนเองนั้นอยากให้หวีเฮานั้นอยู่ต่อก็มีความเห็นแก่ตัวอยู่บ้างเพราะว่าผนึกเทพมัทกะน้ำแข็งที่ชิวๆเอามาจากเมืองมากรนั้นอาจารย์เฉินเนี่ยได้ใช้หลายวิธีศึกษาคุณสมบัติของมันสุดท้ายได้ข้อสรุปแล้วว่าคุณสมบัติของผนึกเทพมัทกะน้ำแข็งนี้เพียงพอจะเทียบชั้นโลหะหายากระดับสูงในปัจจุบันได้เลยและมันก็มีคุณภาพเหนือกว่าด้วยซ้ำซึ่งมันก็หมายความว่ามันสามารถใช้สร้างอาวุธวิญญาณระดับ 9 ได้หรือแม้แต่จะสามารถสร้างอาวุธวิญญาณระดับ 10 ในอนาคตได้เลยทั้ง 3 คนที่ได้ยินว่าระดับ 10 เนี่ยก็ตกใจเลยล่ะครับอาจารย์เฉินจือเวินนั้นก็ได้บอกไปอีกว่าแต่ตนเองก็คิดว่าระดับพลังและคุณสมบัติของวิญญาจารย์ของตนเองไม่สามารถหลอมผนึกเทพมัตกะน้ำแข็งได้และก็คิดว่ามีแต่หวีเฮาเท่านั้นที่ทำมันได้และเพื่อการนั้นการที่จะทำให้มันนั้นกลายเป็นอาวุธเทพสถานโลกหวีเฮานั้นต้องมีความก้าวหน้าในวิถีวิศวกรวิญญาณมากกว่านี้พร้อมกับทางด้านอาจารย์เฉินเนี่ยก็ให้กำลังใจหวีเฮาล่ะครับเพราะว่าพรสวรรค์ของอาจารย์เฉินเองคงจะมาได้แค่ถึงวิศวกรวิญญาณระดับ 9 เท่านั้นและก็คิดว่ามีแค่หวีเฮาเท่านั้นที่มีโอกาสไปถึงวิศวกรวิญญาณระดับ 10 ได้จากนั้นเนี่ยเวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆเหล่าสมาชิกของสำนักถังนั้นก็พากันฝึกฝนอย่างไม่หยุดไม่หย่อนและเพียงไม่นานเนี่ยเวลาก็ผ่านไปจนจะถึง 3 วันแล้วล่ะครับและทางศิษย์พี่ใหญ่เปยเปยนั้นก็คิดว่าในครั้งนี้ทางด้านหวีเฮาคงจะไปทำภารกิจกับพวกเขาไม่ได้แล้วจริงๆจากนั้นก็ได้มีพลังงานกระจายออกมาจากห้องอุ๋ยเฮาทางด้านพี่ใหญ่เปยเปยที่ได้เห็นแบบนั้นก็ให้ไปเรียนทางด้านอาจารย์เฉินจื้อเหวินทันทีหลังจากที่ทุกคนนั้นมาแอบดูอุ๋ยเฮาพวกเขานั้นก็ได้งงว่าทำไมอุ๋ยเฮาไม่เริ่มสร้างสักทีล่ะครับแต่ทว่ามันก็ได้มีแรงกดดันออกมาจากห้องของอุ๋ยเฮาเรื่อยๆเลยซึ่งมันก็เป็นกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวมากราวกับสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ที่มาจากบรรพกาลที่กำลังจะตื่นขึ้นจากนั้นก็ได้ตัดมาที่อุ๋ยเฮาที่เขานั้นก็ได้นั่งสมาธิอยู่และก็ได้รู้สึกถึงแกนวิญญาณซึ่งอุ๋ยเฮานั้นก็กำลังควบแน่นแกนวิญญาณอยู่ล่ะครับเพียงไม่นานอุ๋ยเฮานั้นก็ได้เริ่มสร้างอาวุธวิญญาณทันทีจากนั้นอุ๋ยเฮาก็ได้เริ่มตีโลหะหายากนั้นไปเรื่อยๆและทางด้านอุ๋ยเฮานั้นก็กำลังเริ่มสร้างเปลือกนอกอยู่ล่ะครับและเพียงไม่นานอุ๋ยเฮานั้นก็ได้เปลือกนอกมาหลายชิ้นและลำดับต่อไปอุ๋ยเฮานั้นก็กำลังจะจัดการกับผนึกเทพมัตกะน้ำแข็งจากนั้นอุ๋ยเฮาก็ได้เปิดใช้งานวิญญาณยุทธที่2และก็ได้ใช้กรงเล็บหมีทองทมิฬเนี่ยหั่นมันออกเป็น4ชิ้นล่ะครับและจากนั้นอุ๋ยเฮาเนี่ยก็ได้หลอมมันเป็นเปลือกนอกอีกชิ้นจากนั้นเนี่ยอุ๋ยเฮาก็ได้เริ่มสร้างเปลือกนอกไปเรื่อยๆจนได้เปลือกนอกมาถึง 42 ชิ้น และจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้เริ่มสลักแกนเวทต่อเลยล่ะครับทางด้านซานซือและอาจารย์เฉินจือเหวินที่ได้เห็นก็ต้องตกใจว่าวีเฮานั้นจะสลักต่อเลยเหรอไม่พักหรอเนี่ยซึ่งทางด้านอาจารย์เฉินนั้นก็คิดว่ารายละเอียดทุกส่วนของปืนใหญ่สลายองค์ประกอบระดับ 8 นี้วีเฮานั้นรู้ทั้งหมดแล้วการหลอมสร้างควรจะทำให้เสร็จในรวดเดียวขัดจังหวะจะไม่ดีจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้เริ่มสลักแกนเวทไปเรื่อยๆล่ะครับและอาจารย์เฉินจือเหวินนั้นก็คิดว่าส่วนที่ยากที่สุดของปืนใหญ่สลายองค์ประกอบระดับ 8 นี้คือการรวมค่ายกลแกนกลาง 24 ชุดให้เป็นค่ายกลแกนหลัก 3 ชุดและค่ายกลทั้ง 24 ชุดนี้ไม่ว่าจะอันไหนก็ซับซ้อนกว่าค่ายกลแกนกลางหลักของอาวุธวิญญาณระดับ 7 ทั้งนั้นหลังจากที่วีเฮาสลักแกนเวทอันที่ 1 ได้แล้วก็เริ่มอันที่ 2 ต่อเลยวีเฮานั้นก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆและความรวดเร็วในการสลักแกนเวทเนี่ยก็เร็วมากชายโถนั้นก็ถึงกับตกใจและก็คิดว่าใช้เวลาเพียงแค่ 80% ของอันแรกเท่านั้นอาจารย์เฉินจือเหวินนั้นก็ได้คิดว่าตอนที่ตนเองสร้างอาวุธวิญญาณระดับ 8 ครั้งแรกก็ใช้เวลาไปตั้ง 6 วันเต็มและการแกะสลักค่ายกลแกนกลางชุดแรกนั้นก็ใช้เวลาไปถึง 3 วันเพียงไม่นานวีเฮานั้นก็สามารถแกะสลักแกนเวทจนเสร็จทุกชิ้นและก็ได้เริ่มประกอบทันทีซึ่งทางด้านวีเฮานั้นก็คิดว่าไม่ว่าค่ายกลแกนกลางจะซับซ้อนแค่ไหนมันก็เป็นแค่ค่ายกลแกนกลางต้องการแค่สมาธิพลังวิญญาณและประสบการณ์ที่มากขึ้นเท่านั้นและก็คิดไปอีกว่าระดับพลังวิญญาณและพลังจิตของตนเองก็ไปถึงระดับพรหมยุทธ์นานแล้วกระทั่งห่างจากราชทินานามพรหมยุทธ์ไม่มากจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้ยัดแกนเวทเข้าไปในค่ายกลแกนกลางและเขานั้นก็ได้ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆเพียงไม่นานก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของค่ายกลแกนกลางพวกอาจารย์เชิญเนี่ยก็ได้แต่ลุ้นกันล่ะครับและวีเฮาเนี่ยก็ได้ออกสภาวะกายแท้วิญญาณยุทธของเนตรวิญญาณเข้าสู่สภาวะกายแท้วิญญาณยุทธของวิญญาณยุทธที่ 2 และก็ได้เอาเข็มน้ำแข็งนั้นออกมาวีเฮานั้นก็ได้ทำขั้นตอนสุดท้ายของค่ายกลแกนกลางนั้นไปเรื่อยๆอาจารย์เฉินจือเหวินที่ได้เห็นเข็มน้ำแข็งเนี่ยก็ได้คิดว่ามีสุดท้ายนั้นมันก็เป็นอะไรที่ยากที่สุดมีดนี้ต้องบิดมุมองศาต่อเนื่อง 18 ครั้งและต้องทำให้จบในรวดเดียวถึงจะจารึกลวดลายวิญญาณของค่ายกลลงไปได้อย่างสมบูรณ์แต่จุดที่ยากที่สุดไม่ได้อยู่ตรงนั้นการจารึกครั้งสุดท้ายนี้อยู่ภายในโลหะหายากต้องควบแน่นพลังวิญญาณเป็นเข็มเล็กๆเพื่อแกะสลักมีดแกะสลักที่ละเอียดแค่ไหนก็ทำไม่ได้จากนั้นทางด้านวีเฮาเนี่ยก็ได้เอาเข็มน้ำแข็งออกมาอีกหลายอันละครับและก็จารึกจนทำให้เขานั้นทำสำเร็จจนได้ทางด้านอาจารย์เฉินจือเหวินที่ได้เห็นเนี่ยก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเลยหลังจากที่วีเฮานั้นได้ค่ายกลแกนกลางมาแล้วก็ได้ใช้ความสามารถคุมกระเรียนจับมังกรทำการประกอบส่วนอื่นทันทีและเพียงไม่นานมันก็ออกมาเสร็จสมบูรณ์แล้วครับพวกอาจารย์เฉินจือเหวินที่ได้เห็นแบบนั้นก็พากันเข้ามายินดีกับวีเฮาทางด้านวีเฮาเนี่ยก็ได้เอาอาวุธวิญญาณที่ตนเองสร้างขึ้นมาให้ทางด้านอาจารย์เฉินนั้นทดสอบดูอาจารย์เฉินนั้นก็ได้บอกไปว่าไม่จำเป็นต้องทดสอบเลยตนเองนั้นเห็นวีเฮานั้นทำขึ้นมากับตาไม่มีพลาดแม้แต่นิดเลยและก็ยินดีที่วีเฮานั้นในตอนนี้ก็ได้กลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 8 อย่างเต็มตัวแล้วและก็ได้มอบตาวิศวกรวิญญาณระดับ 8 ให้วีเฮาไปละครับตัดมาที่ทางด้านจุยจือ ซึ่งนางนั้นก็อยู่ในวังเพื่อเตรียมการตั้งครรภ์ล่ะครับและในตอนนี้ทางด้านจวีจือนั้นก็ได้พร้อมแล้วนางนั้นจึงให้หมอหลวงเนี่ยทำการเริ่มกระบวนการฉีดสารพันธุกรรมเข้าไปในร่างกายนางทันทีจากนั้นก็ได้ตัดมาเช้าของอีกวันซึ่งมันก็เป็นวันเดินทางของทางด้านกลุ่มของอุยเฮาที่จะไปช่วยทางด้านเสี่ยวหยาและทางด้านผู้อาวุโสซ่งและผอ.เหยียนเศร้าเจอนั้นก็ได้รออยู่แล้วและเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ได้ออกเดินทางทันทีในระหว่างที่เดินทางอยู่เนี่ยก็ได้เห็นสนามรบที่ได้เกิดขึ้นทางด้านผอ.เหยียนเศร้าเจอนั้นก็ได้คิดว่าแม้แต่จักรวรรดิเทียนหุนจะเสียดินแดนไปกว่าครึ่งแต่อาศัยเมืองยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเมืองเทียนหลิงตั้งค่ายหยุดยั้งความพ่ายแพ้ไว้ได้ชั่วคราวกองทัพพันธมิตร3อาณาจักรเทียนหุนโต้หลิงชิงหลัวรวมกันยังไงแล้วอย่างน้อยต้องมีทหารถึง 500,000 นายอยู่ที่นี่แน่และห่างออกไปอีก50ลี้จักรวรรดิสุริยันจันทราก็มีกองทัพอย่างน้อย 300,000 นายตั้งประจันหน้าอยู่และก็ได้คิดไปอีกว่าภารกิจในครั้งนี้เพื่อช่วยเสี่ยวหยาห้ามต่อสู้เด็ดขาด จบการสปอยตอนที่ 136 แล้วทางด้านกลุ่มของพวกวีเฮานั้นจะสามารถช่วยทางด้านเสี่ยวหยาได้หรือไม่ก็ต้องคอยไปติดตามการสปอยในอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ